สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบอนสีสวนชัญญนุชนะคะ วันนี้ก็วันที่ 20 ธันวานะคะ คุณลูกค้าปี 2565 นะคะไลฟ์นี้แม่ค้าก็จะเปิดไลฟ์ที่ต้นหนุมานออกศึกนะคะใบกัดสีแล้วสวยๆแบบนี้เลยค่ะ กระถางละ 80 บาทนะคะ ว้าว เดี๋ยวให้ดูนะ 80 บาท ไม่ใช่ต้นเล็กนะคุณลูกค้า ต้นใหญ่ๆเป็นไซส์ตั้งแม่ได้เลยนะคะ กัดสีแล้วสวยๆเลยค่ะ 80 บาทค่ะ แล้วก็จะมีไซส์ใหญ่กว่านี้อีกคุณลูกค้า อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่กว่าอีก ต้นนี้จะสูงประมาณฟุตหนึ่งนะคุณลูกค้า 100 บาทนะคะ สวยคุณลูกค้ามีหลายฟอร์มเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูนะคะ ใครสนใจฟอร์มไหนนะคุณลูกค้า add ไลน์หรือว่าโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ที่น้องหยกน้องเตยนะคะ โปรไลฟ์นี้นะคุณลูกค้าซื้อ 5 กระถางนะคะ แถมฟรีไปเลย 1 กระถางนะคะมาต่อกันด้วยที่ต้นนี้เลยคุณลูกค้า มาต่อที่ต้นนี้นะคะนางไหมคุณลูกค้าไม่ใช่คุณลูกค้าพระนครขอโทษค่ะ พระนครนะคะ น้องมี2ต้นนะ ใน1กระถางนะคะอุ้ยนี่กลางกระสี น่ารักมากเอาไปเลยคุณลูกค้าเหลืออยู่กระถางเดียว150นะคะพระนครนะพระนคร150ค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ด้านนี้นะคะลายกัดสีสวยๆไม่เลย น้องมีนามว่าหลวงลาดนะคะนี่นะคะดู หลวงลาดต้นใหญ่ๆไซส์ตั้งแม่ได้เลยนะคะ ไซส์นี้นะคุณลูกค้ากัดสีแล้วสวยๆเลยเอาไปเลย80 บาทคุณลูกค้าค่ะ80 บาทนะคะแล้วก็มีไซส์ใหญ่กว่านี้ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ100 บาทค่ะคุณลูกค้าโอ้โหราคาน่ารักมาก สวยด้วยคุณลูกค้าแล้วก็มาต่อที่ต้นนี้ ต้นนี้น้องมีนามว่าหลวงลาดราชพฤกษ์ขอโทษค่ะต้นนี้นะแม่ค้ายกให้ดูนะต้นนี้น้องมีนามว่าราชพฤกษ์นะคะ80 บาทค่ะ แล้วก็มาต่อที่บอนกาบนะคะต้นนี้ชื่อเป็นมงคลมากคุณลูกค้าเป็นกาบเทพพารวยนะคะ80 บาทค่ะ มาต่อกันที่ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นบอนกาบ มีบอนกาบต้นนี้อันนี้เป็นลูกไม้กาบนาคราชนะคะมี2ต้นใน1กระถางนะคะ80 บาทค่ะ
ด่างลูกไม้ด่าง
เป็นลูกไม้
นี่
เป็น มาต่อต้นนี้เอาลูกไม้ด่างใช่คุณลูกค้า น้องแอดมินบอกว่าต้นนี้เป็นลูกไม้ด่างสวยมากคุณลูกค้าค่ะเอาไปเลย80 บาทนะคะ เป็นด่างเปรอะๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้นนี้เป็น ลูกไม้กาบคุณหญิงคุณลูกค้าค่ะ80 บาทค่ะ มาต่อที่ต้นนี้ ต้นนี้เป็นกาบหลวงพ่อพูนนะคะเป็นลูกไม้กาบหลวงพ่อพูนนะสวยมากคุณลูกค้าค่ะด่างนิดหน่อยคุณลูกค้า80 บาทค่ะ แล้วก็จะมีกาบใบยาวนะ อันนี้จะเป็นกาบใบยาวนะคุณลูกค้าค่ะใบด่างนิดนึงคุณลูกค้าค่ะ80 บาทค่ะราคาน่ารักมากคุณลูกค้าใครสนใจนะคะโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ที่น้องหยกน้องเตยนะคะหรือว่าจะแอดไลน์ ได้สั่งซื้อได้เลยนะคะอ่ะแล้วก็ต้นนี้จะเป็นลูกไม้กาบเหมือนกันลูกไม้กาบคุณหญิงคุณลูกค้าค่ะสวยมากอันนี้80 บาทค่ะ อันนี้เป็นเหมือนลูกไม้ม่วงมงคลเนาะเนี้ย ลูกไม้ม่วงคุณลูกค้า80 บาทค่ะ แล้วก็จะมี อันนี้มาต่อที่ด้านนี้คุณลูกค้าด้านนี้ จะเป็น อันนี้เลยคุณลูกค้าเป็น เพชรเจ็ดสีนะคุณลูกค้าเพชรเจ็ดสียังไม่ด่างนะคุณลูกค้าเหลืออยู่1ต้นคุณลูกค้าเอาไปเลย290 บาทนะคะ290 บาทและก็จะมีอ่ะกาบอันนี้เป็นกาบเทพอัศรานะ เป็นลูกไม้กาบเทพอัศรานะคะต้นนี้80 บาทค่ะ แล้วก็ จะมีไซส์ใหญ่นะมันมีหลายไซส์คุณลูกค้าอันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคุณลูกค้า100 บาทค่ะ100 บาทจะมีนี่แล้วก็มีต้นนี้โอ้โหต้นนี้ใหญ่มากคุณลูกค้า โอ้ใหญ่มาก อันนี้ก็ใหญ่เลยคุณลูกค้า100 บาทค่ะโอ้โหราคาน่ารักมากอันนี้ด่างเปิดแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันด้านนู้นเลยค่ะ ค่ะด้านนี้นะคะจะเป็นลูกไม้กาบหลวงพ่อพูนนะคุณลูกค้าด่างด้วยใบด่างเปิดแบบนี้เลยนะคะ80 บาทนะคะ สวยอันนี้ก็เหมือนมากคุณลูกค้าแต่น้องเป็นลูกไม้กาบนะน้องจะเป็นมีแข้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้นนี้จะเป็น กาบนาคราชคุณลูกค้ากาบนาคราชนะคะแดงๆสวยๆเลย80 บาทค่ะ อันนี้ก็สวยคุณลูกค้า น้องเป็นลูกไม้นะคุณลูกค้าเป็นลูกไม้ใบไผ่ผสมกับหลวงพ่อพูนนะคุณลูกค้าได้ออกมาแบบนี้นะคะ80 บาทค่ะ ไปด้านนู้นกันต่อเลยค่ะ ค่ะด้านนี้นะคะอันนี้จะเป็นลูกไม้แดง แดงสวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้ากระถางละ80 บาทนะคะโอ้ราคาน่ารักมาก แล้วก็ต้นนี้เป็นลูกไม้ม่วงมงคลต้นใหญ่แล้วนะคุณลูกค้ามีหลอดออกมาแล้วนะ80 บาทค่ะมีอยู่2กระถางนะคะลูกไม้ม่วงมงคลนะ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคะแม่ค้าให้ไปเลยนะคะ80 บาทค่ะ ค่ะด้านนี้นะคะจะเป็นพญาพานทองนะคะ3กระถาง100 บาทนะคะน้องเป็นลูกไม้ผสมนะคะแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคุณลูกค้า3กระถาง100 บาทนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูโฟมนะเป็นพุ่มแบบนี้นะคะ มีหลายกระถางนะคะคุณลูกค้าค่ะอันนี้ก็สวย นี่คุณลูกค้า3กระถาง100 บาท ไซส์แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวไปต่อด้านนู้นกันเลยนะคะ ค่ะด้านนี้นะคะเป็นกวนอิมนะคะแม่ค้าดูกวนอิมนะกระถางละ70 บาทนะคะ3กระถาง200 บาทนะคะ มีแต่สวยๆคุณลูกค้ากวนอิมนะกระถางละ70 บาท3กระถาง200 บาทนะคะ ใครชอบต้นไหนนะคะ โทรหรือว่าแอดไลน์มาได้ที่น้องหยกน้องเตยเลยค่ะ ค่ะไลน์นี้นะคะแม่ค้าจะมาปล่อยนางใหม่นะราคาแบบว่าถูกๆเลยคุณลูกค้าเพราะว่าน้องยังไม่กัดสีนะคะอ่ะไซส์ใหญ่นะไม่ใช่ไซส์เล็กนะคะกระถางละ70 บาทนะ3กระถาง200 บาทนะคะนางใหม่ค่ะ อันนี้จะเป็นกวนอิมกวนอิมไซส์น่ารักคุณลูกค้าไซส์นี้นะคะเอาไปเลย50 บาทคุณลูกค้าค่ะกวนอิมนะคะ50 บาทนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านนู้นกันต่อค่ะ ค่ะด้านนี้นะคะจะเป็นไก่ทองประเสริฐนะคะกระถางละ70 บาทนะเห็นไหมคะให้ดูก่อนนะ1กระถาง ไก่ทองประเสริฐนะคะกำลังกัดสีนะคะกระถางละ70 บาทนะ3กระถาง200 บาทนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะเป็นกล้องให้ดูนะน้องมีหลายฟอร์มนะคุณลูกค้า ชอบกระถางไหนนะคะแอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ที่น้องหยกน้องเตยเลยนะคะไกรทองประเสริฐนะคะกระถางละ70 บาท3กระถาง200 บาทค่ะพระนารายณ์ ค่ะ ด้านนี้จะเป็นพระนารายณ์ต้นใหญ่แล้วนะคุณลูกค้าไซส์ตั้งแม่เลยนะคะกระถางละ100 บาทนะคะเดี๋ยวแม่ค้าให้ดู เป็นพุ่มแบบนี้นะคุณลูกค้ากระถางละ100 บาทนะคะใบแดงๆแบบนี้เลยพระนารายณ์นะคะเป็นไซส์ตั้งแม่เลยนะมีหลายฟอร์มนะคุณลูกค้าเดี๋ยวแม่ค้าจะแพนกล้องให้ดูนะใครชอบฟอร์มไหนนะคะแคปรูป add ไลน์หรือว่าโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ที่น้องหยกน้องเตยเลยนะคะ แล้วก็จะมีต้นจอมทัพนะคะจอมทัพจะมี2ไซส์นะ2ราคานะคะ ไซส์นี้นะคะ เป็นพุ่มสวยๆแบบนี้เลย50 บาทค่ะ แล้วก็จะมีใหญ่เป็นไซส์ตั้งแม่เลยนะคุณลูกค้า ไซส์นี้นะคะจะเป็นไซส์ตั้งแม่เลยนะคุณลูกค้า100 บาทนะคะ แล้วก็จะมีด้านนี้ ต้นนี้จะเป็นเจ้ากรุงอังวะคุณลูกค้าค่ะเจ้ากรุงอังวะนะคะน้องมีแข้งแบบนี้นะคะ80 บาทค่ะ ค่ะด้านนี้นะคะจะเป็นชายชนนะคุณลูกค้าเป็นชายชนแผลงนะน้องไม่ปลายนะคะ น้องจะแดงๆขึ้นมานิดนึงแต่ไม่ได้ปลายด่างนะคุณลูกค้ากระถางละ50 บาทนะคะเห็นไหมคะ ต้นใหญ่นะคุณลูกค้าอันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้เลย น้องจะแดงแบบนี้คุณลูกค้าแต่ว่ายังไม่ปลายนะคะเป็นชายชนแผลงนะคะคุณลูกค้ากระถางละ50 บาทนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะแพนกล้องให้ดูนะมีหลายฟอร์มคุณลูกค้า แล้วก็ต้นนี้นะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ม่วงมงคล ลูกไม้ม่วงมงคลนะคะต้นใหญ่ๆไซส์ตั้งแม่เลยค่ะ80 บาทนะคะ มาต่อกันที่ด้านนี้คุณลูกค้า อันนี้เป็นม่วงมงคลแท้นะคุณลูกค้า อันนี้ไม่ใช่ลูกไม้นะคะใบเขาจะกลมๆแบบนี้คุณลูกค้า100 บาทนะคะม่วงมงคลนะคะ100 บาทค่ะ และอันนู้นจะใหญ่เลยคุณลูกค้าค่ะ อันนู้นจะเป็นต้นใหญ่เลย150ค่ะ แล้วก็จะมี ด้านนี้อันนี้เป็นไก่ทองแผลงนะ ไก่ทองแผลงเขาจะชมพูทั้งใบเลยคุณลูกค้าค่ะ100 บาทค่ะ แล้วก็จะมีต้นนี้อะไรนะต้นนี้ไก่ตัวงามคุณลูกค้าค่ะ ต้นนี้จะเป็นไก่ตัวงามนะคะ70 บาทค่ะ แล้วก็จะมีชายชนป้ายลูกค้าอันนี้จะเป็นชายชนป้ายนะคุณลูกค้ากระถางละ100 บาทนะคะ ป้ายแดงแบบนี้เลย100 บาทค่ะ ใครสนใจต้นไหนนะคะคุณลูกค้าแอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ที่น้องหยกน้องเตยเลยนะคะ ค่ะด้านนี้นะคะจะเป็นเสือพานต้นใหญ่ๆไซส์ตั้งแม่เลยนะคะกระถางละ50 บาทนะคะ50 บาทนะคะ เสือพานค่ะ ค่ะด้านนี้นะคะจะเป็นลูกไม้นกน้อยกับพรพระร่วงนะคะ จะมี2ไซส์2ราคานะคุณลูกค้าดูทีละฟอร์มนะ ฟอร์มนี้นะคะกระถางละ50 บาทเป็นพุ่มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีไซส์ใหญ่แบบนี้เลย เป็นลูกไม้นกน้อยกับพรพระร่วงนะคะคุณลูกค้าค่ะอันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ80 บาทค่ะ มีหลายฟอร์มนะคุณลูกค้าใครสนใจฟอร์มไหนนะคะแอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ที่น้องหยกน้องเตยเลยนะคะแล้วก็มีกอนี้คุณลูกค้าค่ะ50 บาทนะคะ50 บาท ค่ะด้านนี้นะคะจะเป็นต้นมิ่งมงคลนะน้องยังไม่กัดสีนะคะ เห็นไหมคะดูนะมิ่งมงคลนะคะ80 บาทนะคุณลูกค้า กำลังกัดสีนะคะมีหลายฟอร์มนะ สวยๆเลยคุณลูกค้าค่ะกระถางละ80 บาทนะคะคุณลูกค้ามิ่งมงคลนะคะ แล้วก็ ต้นนี้เป็นหนุมานอมพพานะคะหนุมานอมพพานะคะ80 บาทค่ะ ค่ะด้านนี้นะคะก็จะเป็นลูกไม้นางรากสดนะคะลูกไม้นางรากสดนะเป็นพุ่มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ80 บาทค่ะมีอยู่2กระถางนะคุณลูกค้าลูกไม้นางรากสดนะคะ80 บาทนะคะ ใครสนใจนะคะแอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ที่น้องหยกน้องเตยนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะแม่ค้าก็จะไปพร้อมๆกับบอนสีสวยๆค่ะสวัสดีค่ะ